เยลินอย่าลืมไปถามคุณแม่ให้พี่ด้วยนะบอกว่าพี่ปิมฝากถามมา
ถามว่าอะไรอ่ะพี่
ถามว่าเลือกตั้งเลือกพรรคอะไร
แม่บอกไม่รู้เหมือนกัน
แม่ยังไม่รู้เลือกพรรคอะไรใช่ไหมบอกแม่เลือกลุงตู่
แม่พี่ปิมบอกว่าให้เลือกลุงตู่
สภาพผมจะแบบเพิ่งตื่นเลยนะ <laughs> คุณผู้ชมนะหัวฟูๆเลยอย่างที่บอกไป part ที่แล้วนะครับผมผมเนี่ยได้มีการพูดคุยกับน้องเยลินผ่าน TikTok แล้วน้องก็ทักมาว่าพี่ปิมหนูเข้าเกมมาแล้วนะพี่ปิม on ไหมพี่ปิมเล่นหรือเปล่าผมเห็นก็เฮ้ยสะดุ้งตื่นลุกขึ้นมาอาบน้ำนะครับแล้วก็เปิดคอมพิวเตอร์เลยเดี๋ยวเชิญน้องเยลินเข้าทีมมาก่อนแอะ on พอดีที่ผมเขินว่าผมไม่ได้คุยกับน้องนานมาแล้วน้องเยลินนะ <laughs> พอดีผมโหลดเกมใหม่นะคุณผู้ชมนะมันก็เลยแบบไอ้นี่นิดนึงนะครับผมพวกชุดพวกอะไรอย่างเงี้ยนะครับต้องดาวน์โหลดอะนะครับผมที่เหลือเนี่ยจะไปเปลือยหน่อยนะครับเดี๋ยวเราฟังเสียงน้องหน่อยฮัลโหลได้ยินไหม
ได้ยิน
ทำไมเสียงเยลินเปลี่ยนไปวะลูกทำไมหนูเสียงเปลี่ยนไปอะลูก
ใช่ ไอ้นี่ไงโตแล้ว
อ๋อโตแล้ว <laughs> เยลินหนูกี่ขวบแล้วลูก
สิบแล้วแล้วพี่พิมจะเล่นโหมดอะไรอ่ะ
แป๊บนึงนะพี่เพิ่งตื่น <laughs> หนูยังเล่นหมดไหนลูกพี่เล่นได้หมดเลยแล้วพี่เติมเงินไปให้หนูเห็นหรือยัง
เห็นแล้วค่ะ
เป็นไงบ้างได้เท่าไหร่
ได้ชุดนี้
ในชุดไหนทำไมพี่ไม่เห็นอ๋อพี่กำลังดาวน์โหลดอยู่ลูกแล้วทำไมเดี๋ยวนี้โอ้โหเดี๋ยวนี้หัดเล่นติ๊กต้อง TikTok นะน้องเยลินใช่ไหมอันนั้นคือ
ชุดกระต่าย
TikTok เราใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อคราวนี้คนดูก็เลยได้เห็นหน้าน้องเยลินเลยมีคนไปคอมเมนต์เยอะไหม
ก็เยอะอยู่บอกว่าให้ให้เล่นกับพี่ปิมมากนะ
อ๋อ
หนูก็บอกโอเคเดี๋ยวหนูเล่นพยายามเล่น
แต่พี่อ่ะเข้าไปส่องใช่ไหมแล้วพี่เห็นหนูโตพี่เลยรู้สึกว่าเฮ้ยนี่มันตัวจริงตัวปลอมวะเนี่ย
<laughs>
เพราะในความรู้สึกพี่หนูยังเด็กสำหรับพี่อยู่ไงสิบขวบนี่อยู่ปไหนป ปสี่หรือปห้า
จะขึ้นปห้า
อ๋อขึ้นปห้าแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปเล่นโดดร่มกันสักหน่อยดีกว่าไม่ได้เล่นเกมกับน้องเยลินนานมาก
ถ้าโดดร่มเพื่อนหนูจะเป็นแรงแดงนะพี่
เฮ้ยอย่างนี้เราก็ไม่ไหวดิ
<laughs>
เราก็โดดทั่วไปไงโดดทั่วไปโดดแบบไม่มีแรงอ่ะว้าวมีชุดกระตรงกระต่ายด้วยมันเพิ่งขึ้นมันเพิ่งขึ้นแล้วที่พี่เติมไปให้หนูพอไหมได้ปืนด้วยปะ
ได้ แล้วก็ได้
โอ้ได้ปืนด้วยเหรอ
หนึ่งเป็นชุด ชุด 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 ชุดแบบที่พี่ใส่อ่ะ
อ๋อแล้วก็คือได้ชุดกระต่ายด้วยน้องเยลินพี่เห็นน้องเยลินถ่ายคลิปวิดีโอกับคุณแม่ลงด้วยเหรออันนั้นคุณแม่เหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้โห คุณแม่ยังสวยอยู่เลย เดี๋ยวนี้คุณแม่ดูพี่ปิมป่ะ
ดูประจำเลยช่วงนี้
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
<laughs> มาเดี๋ยวพี่ตายแล้วน้องเยลินต้องช่วยต้องแบกพี่ด้วยนะรู้ไหม
โอเค
โอเค
เดี๋ยวชุบให้
ว่าแต่พี่ไม่ค่อยได้เล่น Free Fire นะน้องเยลินเล่นบ่อยปะ
เล่ เล่นทุกวันเลยพี่
จริงเหรอทำไมพี่ไม่ค่อยเจอหนูเลย
แต่เมื่อก่อนไม่ค่อยได้เล่นเวลาไม่ตรงกัน
อ๋อหนูเล่นแค่แป๊บเดียวป้าหรือว่าหนูเล่นนานคะ
ก็เล่น สองสามตาแล้วก็ออกมั่ง
อืม
ก็ไม่ได้เล่นนานมาก
ตอนนี้น้องเยลินเล่นเก่งไงเล่นแบบว่าเล่นโหดกับพี่เยอะแต่ก่อนเนี่ยพี่เป็นคนแบกนะเดี๋ยวนี้กลายเป็นหนูแบกพี่แล้วเนี่ยปิดไมค์นิดนึงนะครับผมเดี๋ยวฟาร์มไปก่อนน้องเยลินเขาพาเพื่อนมาด้วยสองคนนะผมก็เลยแบบว่าคุยไม่ค่อยถนัดมากไม่ค่อยถามอะไรน้องเยอะนะครับผมกลัวแบบเพื่อนๆเขาจะรำคาญนะครับน้องก็ดูโตขึ้นนะผ่านไปแค่ปีเดียวเองตอนนี้น้องสิบขวบนะครับผมแต่สำหรับผมอะเยลินก็คือเยลินนั่นแหละน้องเสียงดูโตโตขึ้นเลยอะดูแบบไม่เหมือนเดิมแต่ดูว่าวันนี้ใครจะแบกใครผมจะแบกน้องหรือว่าน้องจะแบกผมแต่ดูจากทรงแล้วน้องน่าจะแบกกูเลยแหละ
ไฟลงไฟลงใน เอ้ย ไม่ใช่
พอมาเล่นเกมกับเด็กๆอย่างนี้แล้วผมรู้สึกว่าผมแก่ยังไงก็ไม่รู้คุณผู้ชมความรู้สึกมันบอกเลยนะว่าเราแก่แบบเราแก่จริงๆ
ไม่มี
<laughs> แต่ดีฮะถือว่าในตี้มีแรงดงแรงแดงคอยแบกผมด้วย
ตัวข้างบนตัวข้างบนมีตัวข้างล่างมีตัวข้างล่าง
อุ้ย เน้นเน้นเน้นอย่าให้เสียชื่อถึงข้าวเน้นเราก็ต้องเน้นคุณผู้ชมไม่งั้นเสียชื่อเด็กเอาไปล้อเดี๋ยวกูอายเด็กนะอย่าเล่นหนูกินข้าวยังลูก
ยังไม่ได้กินเลย
บ่ายแล้วลูกนะทำไมยังไม่กินแล้วแม่ไปไหนแม่อยู่เปล่า
แม่ไม่อยู่ไป น่าจะไปซื้อกับ
แม่ไปไหนแม่ไปกับพ่อเหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ล้มล้มไหม ล้มล้มล้มแล้วล้มแล้ว
เขาบวกกันอยู่คุณผู้ชม เขาบวกกันอยู่ว่ะอุ้ยเขาเล่นกันเป็นทีมมากเลยอ่ะมีกูโดดเด้ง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 มาคนเดียวเขาดูเป็นทีมกันมากเลยครับผมดูผมไม่เข้าพวกอยู่เลยตอนนี้ <laughs> ทำไม่ดู
มีคน
อึดจังวะเฮ้ยดูเขาเล่นกันแล้วแบบตอนนี้ความรู้สึกกูนะกูเหมือนส่วนเกินยังไงไม่รู้ <laughs> มีดงมีโดรนด้วยเฮ้ยบินสำรวจเฮ้ยนี่มันเล่นกันเป็นทีมเว้ยเอาจริงๆเนี่ยตอนนี้ผมว่าเยลินนะมีเพื่อนในเกมมากกว่าผมอีกนะ <laughs> ผมไม่ค่อยมีคนคบอะ ก็ดีแล้วน้องจะได้ไม่เหงาเออเล่นกงเล่นเกมจะได้ไม่เหงาเล่นคนเดียว มันวิ่งเร็วจังวะเฮ้ย
Double kill.
ตาย
Triple kill.
อ๋อมีตี้ด้วยเหรอคุณเมื่อกี้ ผมนึกว่าบอทน่าจะเป็นบอทหรือเปล่าเฮ้ยทำไมบอทมันเยอะจังวะคุณผู้ชมหรือที่เรายิงไปอาจจะไม่ใช่บอทก็ได้อาจจะเป็นคนไงอาจจะเป็นผู้เล่นใหม่อะไรอย่างงี้เปล่าอ๋อนี่มันต้องมีกุญแจใช่ไหมถ้าเราจะเข้าห้องนี้เราต้องมีกุญแจฟรึบรอเข้าเลยครับ
พี่ปิมเก่ง
อุ้ยของช็อปเพียบ มีหมวกไหมมีหมวกเวลสามไหม เออได้หมวกเวลสามแล้วคุณผู้ชมอันนี้ก็ไม่กลัวใครแล้วในโลกใบนี้มาเหอะแต่ความรู้สึกผมแปลกๆเหมือนกันนะพอมาเล่นกับเยลินอ่ะผมก็อธิบายไม่ถูกเหมือนกันอ่ะเหมือนน้องโตขึ้นอ่ะแล้วผมเล่นกับเด็กคนหนึ่งที่แบบโตแล้วอ่ะไม่ไม่ไม่เหมือนเด็กสมัยก่อนที่แบบยังเด็กๆอ่ะว่าเสียงน้องมันเปลี่ยนไปมะผมก็เลยรู้สึกว่าแปลกๆ <laughs> เยลิน เยลินอย่าลืมไปถามคุณแม่ให้พี่ด้วยนะบอกว่าพี่ปิมฝากถามมา
ถามว่าอะไรอ่ะพี่
ถามว่าเลือกตั้งเลือกพรรคอะไร
แม่บอกไม่รู้เหมือนกัน
เอ้าแม่อยู่ตรงนั้นด้วยเหรอลูกในหนูบอกว่าแม่ไม่อยู่ไง
แม่เพิ่งลงมาจาก
อ๋อแม่ยังไม่รู้เลือกพรรคอะไรใช่ไหมบอกแม่เลือกลุงตู่
แม่พี่ปิมบอกว่าให้เลือกลุงตู่ แม่บอกว่าไม่เลือก
<laughs> แม่ว่าไงนะลูกแม่ไม่เลือกเหรอ
ใช่
หนูไม่เคยฟังเพลงลุงตู่เหรอเลือกลุงตู่เลือกลุงตู่มือสะอาดนะเคยฟังไหม
ไม่เคยฟังเลย
เพลงดีนะลูกนะหนูต้องไปหาฟังนะลูกทำไมเราไม่เจอคนเลยเยลินเหลือสิบคนเองนะลูกตั้งแต่หนูเล่นกับพี่ไปนี่หนูเจอคนที่แบบแอดมาแล้วแบบพูดจาไม่ดีใส่หนูไหม
ก็เคยนะ
แล้วหนูทำไงอ่ะ
ก็เฉยๆค่ะ
อ๋อหนูก็ไม่คุยกับเขาเนอะ ดีแล้วลูก
อืม
อุ้ยอุ้ย หลัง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  ตรงแม่น้ำตรงแม่น้ำแม่งโคตรแม่นอ่ะโคตรแม่นแม่นจัดเลยลูกระวังด้วยระวังด้วย
ตึงป้าตึงไหมอ่ะตึง
ตึงจัดตึงจัดตึงจัด
ไปจ่ายวะ ไม่อยู่ไหนอ่ะ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฉันเข้าไปก่อน
วิ่งไปซ้ายวิ่งไปซ้ายวิ่งไปซ้ายตัวหนึ่ง
ไปซ้ายบ้านบ้านบ้าน เอาเข้าบ้าน
ออกซ้ายออกซ้ายสองตัวเลยสามเลยตีหนึ่งตีหนึ่ง ลงหนึ่งลงหนึ่ง อยู่หลังไอ้วอ
ล้มล้มล้ม
ไปเลยไปเลยพี่ค้ำให้ไปพี่ค้ำให้ อยู่หลังไอ้วอปะ
จะมาช่วยเพื่อน
อยู่หลังไอ้วอตัวหนึ่งน่าจะดึงขึ้นมาแล้วลูก
ล้ม
สวยสวยสวยหมดยังลูกหมดยัง
ตรงไอ้ว่าถึงโมงยังจอด
แม่งกระสุนพี่หมดว่ะ
หมดแล้วหมดแล้ว
กระสุนพี่หมดเกลี้ยงเลยลูก กูให้เด็กมาแบกกูแท้ๆชีวิตผมก็แก่แล้วเนอะการตัดสินใจหรือว่าสายตรงสายตามันก็สู้เด็กไม่ได้คุณผู้ชมพูดจริงๆอะนะผมก็ยอมรับสภาพตัวเองอะนะครับเด็กมันตาดีอะปฏิกิริยามันก็ไวไงมันไม่เหมือนเราที่เราแบบแก่นึกออกป่ะเออ ผมได้แต่อยู่ด้านบนนะครับผมคอยค้ำให้อย่าลืมเรื่องลุงตู่นะทุกคนรู้เปล่า เยลินหนูกลับไปดูคลิปเก่าๆตอนหนูเด็กๆมั่งไหม
ดูอยู่ค่ะ
แล้วเป็นไงมั่งรู้สึกไงกับตัวเองตอนเด็ก
ก็รู้สึกจริง
บนเขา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 
ล้มหนึ่งในท้ายเริ่ม
ล้มล้ม
อุ้ยกูเจ็บล้ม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 
Quadra kill.
นี่ damage กูน้อยสุดในทีมเลยเนี่ย เดี๋ยวลองเปลี่ยนโหมดเล่นบ้างนะครับผมเดี๋ยวเล่นสี่สี่บ้างนะคุณผู้ชมนะโอ้ยใกล้เลือกตั้งแล้วเนี่ยทำไมเล่นใบปิมผมยังไม่รู้เลยผมจะเลือกเบอร์อะไรเนี่ยคุณผู้ชมอย่าลืมใครมีสิทธิ์เลือกตั้งก็อย่าลืมไปเลือกตั้งด้วยนะครับถ้าไม่รู้จะเลือกอะไรก็เลือก The Hunt Shop นะครับผม add ไลน์ไปนะครับ
ของอยู่นี่
ไปเยลินพี่ปักธงให้แล้วเพิ่มบัฟลูก
เต็มไปหมดอ่ะ
คนเยอะเยลินคนเยอะเลย
ไหนอะพี่คน
ถ่ายรูปถ่าย
พี่ลงมาพี่ลงมาด้านล่างพี่ลงมาด้านล่าง
ยังไม่เห็นคนเลยอะ
พี่อ้อมว้ามันเห็นพี่เยลินมันเห็นพี่ลูก
โอ้โห โอ้
พี่อยู่ใกล้มันมาก
พี่ครับบนบนเก็บหนักแล้ว
นี่มัน
ผมถ่ายรูปอยู่ครับ
ล้มหนึ่งล้มหนึ่ง
มึงจะถ่ายรูปทำไม โอ้โหกูเหลือเชื่อ
First blood.
ระวังเยลินลูกหนูระวังลูก
ล้มแล้วพี่ล้มแล้ว
เออ
พี่สามพี่สามไม่แล้วลูกพี่สามไม่แล้ว
เหลือตัวเดียวแล้วครับเหลือตัวเดียวครับ
ถ่ายรูปกับธง
โอ้โหเหลือเชื่อ อุ้ยอยู่หลังอยู่หลัง
นะครับ
เรียบร้อย
พี่ปิมเก็บตัวสุดท้าย
พี่เก็บทุกตัวเยลินหนูพูดใหม่พี่เก็บทุกตัว
พี่พี่ฟิวครับบอกชงบอกชงอีกทีได้ไหมครับ
พี่ไม่อยากปักธงดิน้องปักธงมาดูเป็นการโชว์อะ เยลินหนูเอาปักธงไหมพี่จะบอกว่าถ้าหนูเอาหนูก็ต้องเติมเองนะลูกพี่ไม่มีเงิน อุ้ยหน้าพี่หน้าพี่โอ้คนเยอะเลย
ล้มแล้ว
First blood.
สวยมากน้องทำดีมากน้องชาย
ไอ้ตัวไอ้ตัว
ตรงตรงไม่เห็นผมสวย
Double kill.
โอ้เราน่าจะชนะแบบใสๆเลยไหมเฮ้ยเดี๋ยวให้เยลินเก็บเยลินเยลินจัดการเลยลูก
โอ้โห
อ้าวทำไมงั้นนะลูก
Triple kill.
เดินข้างไปอีก
เยลินหนูมีอะไรอยากจะพูดกับคนดูที่เขาแบบว่าชอบหนูไหม
อ่า
โอเคไม่เป็นไรลูก
อืม ผมคงพิซซ่ากรอบ
โอ้ยเพียบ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 ภาพ
เจ็บหนักหนึ่งเจ็บหนักหนึ่งล้มหนึ่งล้มหนึ่ง
First blood.
อีกตัวหนึ่งตัวนึง ตัวยิงไอ้ตัว ตัวเจ็บเจ็บเจ็บ
ล้มแล้วหนึ่ง หนึ่งแพ้ได้เหลือคน
โอ้ยเกือบเสียเชิงเกือบเสียเชิง
โอ้ยโอ้ย โอ้ยใช่ใช่กู
ไม่ได้มันมาเข้าเต้น
ตามไป
Double kill.
แตกแตกแตกแล้วมันกำลัง
มาชุบหน่อยดิมาชุบตัวเองมาชุบตัวเอง
ตัวเอง แตกแตก
อุ้ยเกือบตายเต้เกือบตาย
เยลินหนูเปิดเทอมเมื่อไหร่ลูก
พฤษภาค่ะ
พฤษภาประมาณกลางๆเดือนไหมหรือว่าก็ไม่รู้เดี๋ยวรอแม่บอกอีกทีนึงพี่ลุยเลยนะตาเนี้ยคือพี่จะไม่อยู่นิ่งแล้วพี่ปล่อยให้หนูเฉิดฉายกันมาเยอะแล้วลูก
ปล่อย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 เต้เต้มานี่
พิมพ์เปิด เปิด
เป็นพ่อคนเดียว
ไอ้
นี่เป็นไง
First blood.
Double kill.
พี่เขาเอาเกิน
ยิงเขายิง
พี่ตีเขา
ชนะใส
เฮ้ย มีคน
พิมอยู่ข้างบนพี่ อยู่ตรงนู้น เลย
พิมพ์ออกแล้ว
พิมออก
พี่ไม่ได้ เอ็ม วี พี ได้ไงวะน้อง คนเป็นพี่เด้อดู damage พี่โคตรเยอะโคตรตึง เยลินเดี๋ยวพี่ไปก่อนนะพี่ไปกินข้าวด้วย อ้าวฮัลโหล
โอเคครับพี่
โอ้ ลองลองลอง
อ้าวอ้าวใครกินข้าวอยู่นะเยลินกินข้าวเหรอลูก
ใช่ค่ะ
อ๋อหนูกินข้าวไปด้วยเล่นเกมไปด้วยเหรอลูก
ใช่ค่ะ ติดพิเศษของ
สุดยอด งั้นพี่ไปก่อนนะเยลินนะเดี๋ยวไว้เล่นกันใหม่นะ
อ้าว โอเคค่ะบ๊ายบาย
อ่าอธิบายเป็นยังไงดีผมไม่ได้เล่นกับน้องนานใช่ไหมแล้วผมแค่รู้สึกแปลกๆนะครับผมตัวผมเองนะตัวผมเองรู้สึกแปลกๆรู้น้องอะโตขึ้นก็เลยรู้สึกแปลกๆเพราะเราไม่ได้คุยกันเป็นระยะเวลาที่มันนานมากๆนะครับไว้เดี๋ยวมีโอกาสนะครับผมเดี๋ยวเชิญน้องเยลินมาเล่นด้วยอีกขอบคุณทุกคนนะครับผมที่รักน้องเยลินขอบคุณแทนน้องเลยนะครับที่ชื่นชอบน้องอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้น้องสิบขวบแล้วไม่น่าเชื่อนะแค่ปีเดียวเองเหรอที่ผมเล่นกับเยลินอะทำไมผมรู้สึกว่ามันนานกว่านั้นวะผมนึกว่าน้องประมาณสิบเอ็ด สิบสองแล้วอ่ะเออฝากด้วยนะครับผมกับ The Hunt Shop นะครับผม add ไลน์ไปเลยนะครับใครที่สนใจเติมเงิน Free Fire หรือว่าเติมเกมมือถือเกมอื่นๆนะครับเจอกัน part ต่อไปครับ